เก้าอี้ เอามาคิริตูดเวอร์ชั่นเก้าอี้ <laughs> มา meta ใหม่เว้ยคิริตูดเว้ย เออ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  เออเออเออ
Blast!
โอเคไม่รู้ว่าทำแบบนี้ได้ด้วย เมนแตกซะงั้น ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็ Half Sword นะครับรู้สึกว่า ใช่นะครับเรามีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่มันเลื่อนระดับได้จนเป็นบารอน ตอนนี้เราเป็นเบเกอร์อยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนยังไงหรือเราอาจจะต้องเก็บแต้ม แล้วค่อยๆเลื่อนไปเป็น อีตัวนี้มันไม่ได้บอกด้วยว่าตัวอะไรบ้างจนเป็นบารอนเหรอ อ่ะลองดูทั้งนั้น โอเคผมน่าจะลืมไปหมดแล้วนะครับต้องกะระยะด้วย เนี่ยอันนี้วืด โอเคอันนี้เข้าโอเคได้ ไม่มีอาวุธสินะอ้าวโอเคมันมาแล้วมันตั้งการ์ดมาแล้ว ฝ่ามืออรหันต์ วืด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 ต้องกะดีๆ กะดีๆ ต้องกะดีๆยอมยังไม่ยอมว่ะเฮ้ยมันไม่ยอมตีเขาตีเขาตีเขา
Let nothing hand
เอ อ
upon me.
เออ
I cry.
โอเคผมว่าเริ่มจำได้แล้วแหละว่า
Mercy, good sire.
ต้องเล่น ยังไงยังไง ยังไง
For the love of... I pray, let me go hence unharmed. No! For sure, I am at thy mercy. Have mercy on me.
เอาโอเคไ ด้
I spare you any sorrow.
คราวนี้ก็มาคาเนตนะครับตะลุมบอลมีมีดฮะโอ้ยปังตอ อย่า มันเฮ้ยเอางี้เพื่อนเราลุมเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่าอย่าเพิ่ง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  บอกว่าอย่าเพิ่ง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  ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเอ้ย ไอ้นี่มาตอนไหนวะ บอกว่าอย่าเพิ่ง โอเคมาแชมป์ เจอไอ้ถือขวาน เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมินิเชิงเทียน เออว้าว เฮ้ยอ่ะเจอแล้ว meta ของเราใครดู part ที่แล้วนะครับจะรู้ว่า meta ของเรานั้นก็คือ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะอย่าโอ้โหก้านมันยาวเว้ยมันเตะเว้ย เตะแต่เราเดินหน้าลุกเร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 าลุก โอเคเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนพักก่อน บล็อกบล็อก นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ล่ะเอาขวานหลุดมือ จะว่าไปเชิงเทียนผมก็สวยดีนะ
Have mercy on me.
โอเคเป็นชาวนาแล้วนะครับ เยี่ยม เลื่อนขั้นเป็นชาวนา ชาวนา อ๋อ ต้อง random gear มีด ขวาน เคียว เกี่ยวหญ้า แล้วในรูปมึงถือสองง่ามมาอยากได้สองง่าม อันนี้อะไรสองง่ามไหม ไม่ใช่ อันนี้จอบ บักโจ๊ก บักโจ๊ก ไม่มีสองง่ามมา อยากได้สองง่าม <laughs> น่าดูชมไป ผมเข้าใจแหละนะครับว่าเป็น demo แต่ว่าเสื้อผ้ามึงเป็นในหมด ใช้4แต้มเลยฮะ งวดนี้ อันนี้2แมตช์ก็ได้ เฮ้ย บักเล่นโอเค เล่นได้ไหมเนี่ย เอานอกจากบักแล้วผมยังไม่มีอาวุธด้วย ถอย ลุกเพื่อน ลุก โอเค เอามา เห็นด่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง หรือเปล่า เอาสองคนนั้นมึงเอายอมไปแล้วคนนึง เฮ้ย เขายอมแล้ว
For sure, I am
เขายอมแล้วเพื่อน เขายอมแล้ว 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 มึงเจอคิริตูด คิริตูดของแท้ตูด
Have mercy.
ไอ้นั่นก็ขวานไม้ ไอ้นี่ค้อน กูมีค้อน กูมีไม้ อ้าวเป็นคนภาคก็ได้ กูมีค้อน อ้าวเดี๋ยวบักค้อนมึง โอเค เอากูมีค้อน เอากูมีไม้ เอามากูมีค้อน เอากูมีไม้ กูมีค้อน กูมีบอน เอามอน กูมีค้อน กูมีไม้ กูมีทึงค้อนทึงไม้ เอาถอย ถอย แหลก แหลก
Have mercy on me, for the love of God. Let me do me no harm, but let me live.
ลุกมาทำไม
Let me go hence unharmed. No! I pray.
ลุกมาทำไม
Unharmed. God, my please. And I got for sure. I am at thy mercy.
คิริตูด ผมไม่รู้ว่ามันจะหายบั๊กไหมนะ เรายังเป็นคิริตูด กูบ่มีอย่างเลย กูมีมีด คิริตูด คิริตูดมีมีด มีอาวุธอย่างอื่นไหม กูเอาอาวุธไม่ได้เอากูคิริตูด เอ้ยคิริตูด เอ้ยคิริตูด ตาเบิร์ดทีม เอ้ยมันมีหอก มันมีหอก เอาวิ่งชน เอาโอเค คิริตูด เพราะมันบั๊กนั่นเอง ไปต่อ เผื่อจะได้เลื่อนอีกขั้น เอาสักขั้นสองขั้นไหมวันนี้ โอเค คงไม่ได้สักขั้นแล้วล่ะ แล้วมึงไม่มีอาวุธอะไรให้เลย อยู่บนพื้นเนี่ย แล้วไอ้เคียวนี่อย่างยาว ผมจะชนะมันยังไงก่อน มึงก็มีตะเคียวเหน็บตูดตั้งสองอัน อย่าล้มสิเพื่อนอย่าล้มอย่ามันวืดมันวืดมันโดน มันวืดอยู่มันวืดอยู่ลุกเพื่อนลุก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  ลุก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  อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม เออ เออ เอออย่าเอ้ยมันวืดเอ้ยมันวืดเออ นี่คือโหมด challenge ใช่ไหมกลับมาเป็น beggar อีกแล้วอ๋อ ขวาน คือต้องสู้กัน ในปรโลกเหรอถึงจะกลับไปได้ โว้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 ขวานไอ้นั่นขวานไม้ บล็อก นี่ไงนี่ไง โอ้ยมันเตะมันฟรีคิก เอาต่างคนต่างวืดเอาแต่ผมโดนไปหนึ่งดอก โอ้เข้าหัวเอาขวานล่วงขวานล่วงขอโทษโทษโทษแป๊บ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 เจ็บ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  เอากูเอาฝาโลงมาทำไมกูเอาฝาโลงมาทำไมก่อนอย่าเว้ยกูมีไหม อือฮึอือฮึ
Gotch hooks.
กอดชูกอดชูกอดชูกอด
Eggard.
อ๋อ อ๋อ มันหลุดมันหลุดลุกเพื่อนลุกลุกลุกถีบถีบมีถีบด้วย ลุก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 อย่าเอาโหมีจับด้วยเอ้ยลุกลุกลุกทำไรเอ้ยปล่อยปล่อยเอายังไงเอายังไง เตะเตะเอาเตะด้วยเออเออ
By God,
เออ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 
Larn. Gotch hooks.
การเตะอาจจะเป็นเมตาใหม่ก็ได้นะครับ อือฮึอือฮึ อือฮึ อืออืมอืม
Zounds.
เอามา มา อือ อือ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 ล้มล้มล้ม
Crikey.
คิริตูด <laughs> แล้วไงต่อ
Buffon.
โอ้พี่ขวานพี่ขวาน ว้าว คิริตูดกูเหลือแต่ตูดแล้วทีนี้ โอเค ผมว่าน่าจะได้เริ่มตั้งแต่ชาวบ้านใหม่นะทีนี้ ฮ่าฮ่าเกมแคสโอเคผมเข้ามาใหม่แล้วนะครับก็แน่นอนไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือมันไม่ได้ save นะครับผมกลับมาเป็น อีตัวนี้อีกแล้วไม่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมา อีกสักแมตช์ไหม ขออีกสักขั้นหนึ่งเถอะวะมึงเป็นโอเคไม่เป็นคิริตูดแล้วเว้ย อย่างน้อยก็ใส่กางเกงแล้ววะ เอาไม่มีอาวุธ ไอ้นี่ไม่มีอาวุธ ยอมแพ้เลย
Mercy.
โทษถ้ายอมก็นอนไป ยอมก็นอนไป
Mercy, good sire.
ไอ้พวกนั้นก็โดนลุมไปไอ้นี่ก็ เข้าตาไปโอเค
No!
อือฮึอือฮึอือฮึ
God, my plea,
อือฮึ
and thy godness,
อือฮึเอาตีกันไปเราก็ตีมันเอา
The cause of my death.
อาวุธไม่หล่นสักกับคนเลยเหรอ
Mercy.
สับซ้ายสับอือฮะอือฮะอือฮะ
Pray, let me go hence unharmed.
หวด ไอเพแฮนซัมฮาน
Mercy on me,
แฮนซัมฮาน
upon me. Belief.
ไหนใครยังไม่ยอม ไม่ยอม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 
I God my plea, and thy godness, grant me leave to live. I cry thee mercy.
ไม่ยอมไม่ยอมไม่
I God my plea.
ฮ่าฮ่าคิริตูดชนะ โอเคไม่ได้มีแค่ตูดแล้วนี่บ่าอ่าฮะไอ้ตั้งกะเอ้ยไปเตะไปให้มันทำไมล่ะอ้าว เฮ้ยเก้าอี้มันมีเก้าอี้เว้ย ไอ้พวกนี้ยังหยิบของอยู่เลยโอเคเราวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเฮ้ยเก้าอี้ นี่หวดหวด เก้าอี้มึงจะโหดกว่าขวานได้ไงวะ เอาเก้าอี้ติดข้างๆนอนไปหนึ่ง นอนยาวๆนะเพื่อน
Have mercy on me. I
ไหนขอเก้าอี้หน่อยสิ
Be not the cause of
ขอเก้าอี้ไม่ได้ขอมึงเอาเก้าอี้ เอามา คิริตูดเวอร์ชั่นเก้าอี้ ว้าว เอ้ย meta ใหม่เว้ยคิริตูดเว้ย เออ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  เออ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 
I pray thee, let me go hence unharmed.
มีโล่เหรอมึงมีโล่เหรอ
I
มึงขอหมดแต่มึงไม่ยอมแพ้สักตัวนี่หมายความว่าไงฮะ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  ล้ำล้ำล้ำถ้าผมถือโล่สองข้างจะเป็นไง เออไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมใช่ไหม ยอมแล้วล่ะทิ้งโล่แล้ว
The love of God.
คิริตูดวิน มา โอ้ไม่มีอาวุธโอ้ มินิเชิงเทียน เก็บอาวุธอยู่แป๊บนึง แป๊บเอ้ยแป๊บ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  อย่างน้อยก็ขอชนะแล้ววะ จะได้ปิดคลิปได้อย่างสวยงามนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะคิริตูดคิริตูด ไฮยาคือไฮยาคือ ไฮยาคือ
Be not.
คิริตูด wins คิริตูด ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับ สักวันเราจะเป็นบาลอนได้ไหมเนี่ย ไม่ดูเนี่ยเราจะไม่ปาหน้าบายสวัสดีครับเย้